ลองเปิดภาพดิ
เปิดไฟหน่อย
ฟิล์มก่อน เออตอนเอาไปก่อนก็ได้
กูก็เอาวันเนี้ยรีเฟกมาเล่นด้วย ก็ฉายเข้าข้างบน
ผมว่าอันนี้โอเคนะ
เอาเปิดใส่
อันเนี้ยที่เราอยากตั้งใจให้เห็น
ฮะ
เรื่องเอาหนังออกจากจอ แล้วก็ให้มันมาอยู่ตามที่นู่นที่นี่เราเพิ่ม texture
มีใคร document มาหรือเปล่า
เพื่อที่จะเล่าเรื่อง
นี่ครับ
ส่งมาให้ด้วยนะ
จริงๆ เนี่ยฉายอีกรอบนึงแล้วก็ถ่ายเก็บไว้เป็นงานตัวเองก็ได้นะ
งั้นผมใช้
แล้วกอกลับแล้วก็
ใช่
ฉายอีกรอบหนึ่งเพื่อ
คือเหมือนแม่งทำกราฟฟิตี้ทำอะไรอ่ะเหมือนเป็นคนทำอ่ะแต่จริงแม่งไม่ใช่
เพราะเรารู้สึกว่า อันเนี้ยเป็น
เอามาประกอบงานเฉย
ก็เป็น งานทดลองที่โอเคใน background หมายถึงเนี้ยไองานอย่างเงี้ยคือ
ใช่
ที่เราบอกที่ผมบอกว่า
มันเป็น site specific
ถ้าเอาหนังออกมากับ texture กับ space ที่มันเล่าเรื่องมันก็จะช่วย เพราะตัวงานถ้าไปฉายจอจริงๆอ่ะไม่มีอะไรเลยแต่พอได้ sound มาได้ texture นู่นนี่มาช่วยเรามันทำให้มันขับงานเราออกมา
ไม่แล้วงาน projection มันเอาไปใช้กับพื้นที่ข้างนอกแบบพื้นที่รกร้างหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะเออดังนั้นเราสามารถที่จะแบบ ทำงานแบบ site specific ได้
ใช่
เออ
ไม่ต้องทำงานแบบเป็น cinema เพราะเราไม่ใช่คนทำหนังอ่ะ
ใช่ ใช่
ดี
ถ่ายนี่ A.cap_pela
Sound System ในกรมหลอมรวม
ใช่
เฮ้ย <laughs>
เฮ้ยโยนยึดเครื่อง